ห่านน้อยพี่น้อง ฝนตกฟ้ามืดฟ้าครึ้ม ออกหากินหญ้ากินงิ้วเลยพี่น้องเป็ดน้อยไป พ่อกับแม่มัน แพงลูกพี่น้อง ห่านน้อย เขาจะออกได้ อาทิตย์เดียวพี่น้อง ท่านพ่อเดือน คอกนก คอกนกคอกไก่ ซุ่มหนึ่ง ต้นไม้ข่อยพี่น้อง ซุ่มหนึ่งออกไปกินทางนอกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ เป็ดไก่ข่อยก็ได้ปองอยู่ทางนอกปองอยู่ทางใน ว่าสิมาหาเอาเกี่ยวไปเกี่ยวหญ้าให้ ควาย ลืมข้าวละข่อยก็ได้อยู่ไสน้อเกี่ยวนี่ ไปเกี่ยวหญ้าให้ควายกันพี่น้อง ฟ้ามืดฟ้าครึ้ม ฟ้ามืดฟ้าครึ้มแล้วก็ไม่มีหญ้าให้ควายกิน พอทายเบิ่งดอกคอกไก่ก็ได้มันอยู่ในคอก เดี๋ยวมันสิว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวอีก ย่างกายซื่อๆ ทายหม้องอื่น ต้นหมากละมุดละมุนละมุดนะพี่น้อง อุ้ยนกไหม จับนำเสาไฟสาบลาบ นกอีหยัง ฮ้องกิ๊กกิ๊กแก๊กแก๊กบ่แม่นนกกระจอกเด้พี่น้อง แม่นนกอีหยังหมู่เจ้าว่า ไฟโซลาร์เซลล์ สองหลอดอยู่หน้าคอกเป็ดคอกไก่นะพี่น้อง บรรยากาศแบบฟ้าครึ้มฝนตกเช้าใหม่ๆฟ้าครึ้มๆพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาแบบฝนตกรินหัวแต่เช้าพี่น้อง ตกบ่แห้งดอกตกพอดินตุ่มนี่ล่ะพี่น้อง